ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อ วิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
สวัสดีที่นี่ วัดแคนการี วัดแคนการีนี้ ก็ได้ตั้งมา จากวันโน้นมาถึงวันนี้นี่สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็ ประมาณสิบห้าปีที่ผ่านมา การมีวัด ก็เพื่อที่จะให้เป็นสถานที่ทำบุญของ ญาติโยมทั้งหลาย และ จะเป็นที่เปิดศูนย์สมาธิ ภายใต้ สถาบันพลังจิตตานุภาพ เมื่อตั้งศูนย์ขึ้นมาแล้วก็ได้ประกาศ ให้พวกชาวฝรั่ง แคนาเดียน มา ปฏิบัติสมาธิกัน ประโยชน์ก็เกิดขึ้น เพราะว่าชาวบ้านคือ ชาวแคนาเดียนนี้ก็คือพลเมืองของประเทศแคนาดา ได้มาปฏิบัติ พระสงฆ์ต่างๆที่ได้มาจำพรรษาอยู่ที่นี่ ก็ได้ประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า รักษาสมณะ จริยาวัตรต่างๆแล้วก็เป็นหลักชัยให้ญาติโยมทั้งหลายได้ทำบุญกัน ที่จริงแล้วนั้น คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พระองค์ปรารถนา ที่จะให้ มวลมนุษยชาติพากัน ได้พ้นไปจากทุกข์ เพราะว่าความเกิดแก่เจ็บตายเนี่ย มันเป็นเรื่องที่จะต้องเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะ คือคนเราเนี่ยตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตาย บางชาติก็ทุกข์บางชาติก็สุข คลนปนเปกันไปตามเรื่องของอาสวะกิเลส พระพุทธองค์ทรงพิจารณาเห็นเช่นนั้น จึงได้ทรงตรัสว่าโลกนี้มันหมุนเวียน หมายความว่า เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวแก่เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวตายเดี๋ยวก็เกิดมาใหม่ อย่างไรก็ตาม ในขณะที่เรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่นั้น ก็สมควรที่จะต้องสร้างคุณงามความดี และเราจะไปแสวงหาเลือกหา การสร้างคุณงามความดีได้ที่ไหน เราก็จำเป็นที่จะต้องเลือกหาในที่ที่สามารถที่จะชักจูงให้จิตใจของเรานี้เกิดความเลื่อมใส โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำสมาธินั้น เป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง สำหรับความเป็นมนุษย์ มนุษย์เรานี้ถ้าขาดสมาธิแล้วก็เขาเรียกว่าคนบ้า ถ้ามีสมาธิอยู่ก็เรียกว่าเป็นคนดี เพราะฉะนั้นการที่เราเป็นคนดีอยู่ได้ในปัจจุบันนี้ก็เพราะอาศัยสมาธิ แต่แล้วเราก็ได้พากันลืมเสีย ปล่อยให้ เราพากันละเลยการทำสมาธิ ก็คงเหลือแต่สมาธิธรรมชาติที่ช่วยพอให้เป็นมนุษย์เท่านั้น แต่ถ้าหากว่าเราต้องการอยากจะพัฒนาตัวของเรานี้ให้ยิ่งขึ้นไปแล้ว เราก็จำเป็นต้องพยายามหาหนทางปฏิบัติสมาธินี้ให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้น เพราะว่าสมาธิสามารถพัฒนาตัวของบุคคล จากปุถุชนเป็นกัลยาณชน จากกัลยาณชนเป็นอริยชน ทำไมถึงทำได้ เพราะเหตุว่าการทำสมาธินั้นน่ะเพื่อสะสมพลังจิต จุดประสงค์เพื่อสะสมพลังจิต ที่จริงแล้วสมาธินั้นคือเป็นสถานที่ผลิตพลังจิต และพลังจิตนั้นก็จะต้องเข้าแทรกซึมในจิตของมนุษย์ทั้งหลาย เมื่อทำมากเข้าพลังจิตนี้ก็ได้ถูกสะสมขึ้นมากขึ้นมากขึ้น การสะสมพลังจิตนี้มันก็จะมีผลให้เกิดหนึ่ง คือการรับผิดชอบสูง สอง คือการมีเหตุผล สาม คือความมีเมตตาอย่างนี้เป็นต้น นี่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ บุคคลเมื่อมีสมาธิแล้วก็มีความรับผิดชอบ แล้วก็มีเหตุผล ทุกวันนี้ คนขาดสมาธิกัน ขาดพลังจิตกัน ก็เลยขาดเหตุผล แล้วก็การรับผิดชอบก็น้อยลงไป ความเมตตาต่อกันก็มี มีนิดหน่อย ก็ทำให้เกิดความขัดแย้งมีความทุกข์มีแบ่งก๊กแบ่งเหล่าทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในโลก เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำสมาธิแล้วเราได้สะสมพลังจิตพลังจิตนี้ก็สามารถที่จะควบคุมจิตใจของเราได้ เมื่อควบคุมจิตใจของเราได้แล้วแม้ความขัดแย้งจะใหญ่โตมโหฬาร ก็สามารถที่จะลดระดับพ้นขีดอันตรายแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวเป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นประโยชน์ต่อโลก เพราะความที่ขาดแคลนพลังจิตนั่นเอง ความขัดแย้งนิดเดียวถ้าหัวไม่ขีดไฟก็สามารถลุกลามใหญ่โตจนกระทั่งทำลายจนกระทั่งเป็นอันตรายต่อครอบครัว แตกแยกเป็นอันตรายต่อสังคมแตกแยกเป็นอันตรายต่อประเทศชาติแตกแยกเป็นอันตรายต่อโลกแตกแยก โดยเหตุดังนี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงแนะนำให้มวลชนทั้งหลายพากันปฏิบัติสมาธิแล้วก็สมาธิจะได้เป็นหิตานุหิตประโยชน์ แล้วก็ทำความสุขให้แก่พวกเราในขณะที่พวกเรายังไม่ได้พ้นไปจากทุกข์ยังต้องเกิดแก่เจ็บตายอยู่ เราก็ควรที่จะช่วยกันหรือเรียกว่าประกาศหรือเรียกว่า แนะนำในเรื่องของการทำสมาธิให้มากยิ่งขึ้น มันก็จะเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ต่อไปสวัสดี
สาธุ